เตรียมจี้ข้าวจี่ค่ะพี่น้อง รสดี จี้ข้าวจี่ใส่รสดี ค่อยนัว ใส่รสดี ไข่ เอารสดีเจียกก่อนจ้ะ เดี๋ยวเอาไข่ใส่ทีหลัง หนาว กินข้าวจี่แก้หนาว แต่ว่าเสียงโทรทัศน์เข้าบ่พี่น้อง เข้าอยู่เด้เนาะ ข่าว ไงแล้วเบิ่งข่าว จุ่มแบบนี้แหละพี่น้อง อันนั่นบ่ อันยายต่อมบ่ได้ใส่ขากล้องแหม อันเป็นไทยเคียงเคียง แต่พ่อใหญ่ลาวจับให้ก็ย้านลาวจับบ่เป็น เฮาต้องจุ่ม จุ่มจ้ะพี่น้อง จุ่ม จุ่มไข่ที่เฮานั่นไว้ เอาไข่ขาวออกแล้ว ไข่ขาวออกแล้ว ไฟก็แฮงบัดนี้ กล้องก็เร็ว ปั๊บปั๊บปั๊บ ตาลายบ่ เอ้ย มาเด้อล่ะ มาเด้อ กินข้าวจี่เด้อ ข้าวจี่ทาไข่ยายทาให้เนี่ยมา จี่ข้าวจี่ ให้หลานให้แม่ อย่าปกรณ์ไฟแฮงค่ะพี่น้อง ไฟแฮง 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 ไม้คีบถ่านก็อยู่ใสไม่รู้
ไม่ยังพอดีละ ปิ้น
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ยังบังมือยายต่อมบ่ มือยายต่อมบังบ่ เว้าผิดเว้าถูกกู มาเด้อจ้า มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวจี่ทาไข่นำยายต่อมกับหลานแม่โซน จี่ให้แม่โซนนำปั่นหนึ่ง เอ้ย มามามาค่ะพี่น้องมา กินข้าวจี่บ้านเฮา
ทางนี้บ่มีไข่
ทางนี้บ่มีติ บ่มีก็เอาจุ่มเลย จุ่ม จุ่มทาจังซี่เลย เร็วดี นี่ นี่ เอาไปเฮ็ดจังซี่แล้ว ง่ายดี ไข่ขาวบ่มีเด้
ทันใจ
เฮ็ดแบบ
เฮ็ดทันใจ
ง่ายๆ เออ เนี่ย เห็นบ่ มันก็กินดีเด้ล่ะ อ่ะ ถ้าเอาไข่ขาวออกมันก็กินดีจับดี อ่ะ เสร็จแล้ว ใกล้สิได้กินแล้ว มา แซ่บๆ จ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง กินข้าวจี่แก้หนาวจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ร่ำรวยร่ำรวยสุผู้สุคนเด้อจ้า